อำเภอป่าซางร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนท้องที่ท้องถิ่นเอกชนและประชาชนขอเชิญเที่ยวงานสงกรานต์ป่าซาง
ไม่เอากันเตอละเจ้าปีนายน้อง มีตึงคนยองคนเมืองนักลาย
สงกรานต์หรรษา Colorful ป่าซางวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ที่ว่าการอำเภอป่าซางตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป ชมการประกวดขบวนแห่สงกรานต์การประกวดนางสาวสงกรานต์ป่าซางการประกวดรำวงย้อนยุคการประกวดแข่งขันกลองหลวงชมวงแห่ประยุกต์ล้านนาการแสดงศิลปะวัฒนธรรมต่างๆแอวกาดมั่วครัวแรงของดีโอท็อปป่าซางขบวนนางฟ้า แอล จี บี ที คิว พลัสเชิญชมการแสดงของศิลปินล้านนาตูดารณี
ปีใหม่เมืองเฮาก็มาถึงแล้วเนาะ
เชิญชวนใส่ผ้ามัดย้อมอวดลายกับสายน้ำแล้วเจอกันวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ที่สงกรานต์ป่าซาง
กำสลุงใส่เข้าตอกดอกไม้คือปันได้ชื่นใจที่หมู่เฮาหูกุลเตวบุตรเตวดาปันมาอุดหนุนอันการทำบุญถึงบ่มีวันตุดตือ